ทุกคนเคยได้ยินตำนานหน้าเดอะมอลล์งามวงศ์วานกันไหมคะ เขาว่ากันว่าห้าทุ่มของทุกวันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา และวันนี้พวกเราชาวนนทบุเรี่ยนจะขออาสาพาทุกคนไปพิสูจน์ด้วยกัน และขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มตรง ตอนนี้เราอยู่กันที่ป้ายรถเมล์เดอะมอลล์งามวงศ์วาน และสิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือฝูงชนที่กำลังต่อแถวทำอะไรบางอย่างกันอยู่ และสิ่งนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยว ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ มันคือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนพร้อมใจกันมายืนรอกันอย่างมากมาย นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวป้าห้าทุ่มป๊อกป๊อกในตำนาน เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ก๋วยเตี๋ยวขวัญใจคนนอนดึกที่ต้องมาทานหลังห้าทุ่มเพราะป้าเขามาห้าทุ่ม ซิกเนเจอร์ประจำร้านก็คือต้องนั่งทานยองๆริมฟุตบาทท่ามกลางบรรยากาศรถเมล์ที่ผ่านไปมา รวมไปถึงคนที่ต่อแถวก็ยาวมาก แต่นี่แหละคือสตรีทฟู้ดที่แท้ทรูด้วยบรรยากาศและรสชาติทำให้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาชามหนึ่งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พิเศษในยามค่ำคืน รับรองเลยนะคะว่าอิ่มอร่อยเครื่องแน่นจุใจให้เยอะมาแล้วรับรองไม่มีผิดหวังค่ะโดยป้าจะมาเวลา ห้าทุ่มตรง ย้ำนะคะว่า ห้าทุ่มตรง หลังห้างปิดเท่านั้น จุดจอดประจำคือป้ายรถเมล์หน้าห้างเลยค่ะ ถ้าหาไม่เจอมองหาแถวยาวๆหน้าห้างได้เลย สำหรับชาวนนท์คนนอนดึก ถ้าหิวแล้วไม่รู้จะไปกินอะไร เราขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวป้าห้าทุ่ม รับรองทั้งความฟินขั้นสุด และที่สำคัญ ถ้าใครไม่อยากพลาดร้านดังสถานที่เด็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตไปต่อคิวป้าอีกรอบหนึ่งก่อน มาทั้งทีก็ต้องกินให้มันคุ้มหน่อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามชมได้เลย บ๊ายบาย